มา ขึ้นมาข้างบนเร็ว เนย เนย ขึ้นมาข้างบนเร็ว ขึ้นมาข้างบนเร็ว เนย แอะแอะนะ เออ โห หญ้าไม่ได้โดนน้ำเลย หญ้าตายหมดแล้ว เนาะ มันไม่เขียวแล้วเนาะ ยายตวด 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 ยายตวดม่วนอยู่บ่ หึ ยายตวดม่วนอยู่บ่ ฮะ ยายตวดม่วนอยู่บ่ ยายตวดม่วนอยู่บ่ หือ ยายตวดม่วนอยู่บ่ ยายตวด หือ ยายตวดม่วนอยู่บ่ หือ ยายตวดม่วนอยู่บ่นี่ หือ หญ้าบ่เขียวเลยเนาะ สงสัยบ่ได้หดน้ำ คือบ่ย่างเอาล่ะ หึ คือบ่ย่างเอา ย่างได้อยู่ คือบ่ย่างวะ คร้านย่างบ่ โอ้ คร้านย่าง หึ หนูคร้านย่างบ่ หึ หนูคร้านย่างบ่ เอา เอา อยากมาจับ อยากมาจับเขา ว้าย ว้าย เอาละ ย่างมาพุ้นติล่ะ มา ย่างมาดู ย่างมาเล่นพี้เร็ว จู๊ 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 นี่ล่ะ อยากมาย่างหม่องนี้แม่นบ่ เออ เอ้า ไปโขกมันเฮ็ดหยังล่ะบาดนี้ มันเจ็บ ฮะ มันแขะเหล็กเด้นั่น หัวโขกมันเฮ็ดหยัง ตอนนี้ น้องเนยก็ได้ 1 ขวบพอดี 1 ขวบวันที่ 16 เมษา พอดีเป๊ะเลยเนาะ 1 ขวบแล้วนะคะ อ้าว สิหาฟืนบ่ ฮะ นี่ล่ะเนยนี่ จับดิ เอ้า จับเร็ว <coughs> น่า จับเลย จับเลยล่ะ จับเลย ฮะ จับเลย ม่วนบ่ <coughs> อีหล่าม่วนบ่ ฮะ อีหล่าม่วนบ่ เอาเฮ็ดหยังนั่น อีหล่าเฮ็ดหยังวะ <coughs> นั่น อีหล่ายืนแล้ว อีหล่าบ่จับหยังแล้วเนาะ อีหล่าแค่บ่อยากย่างซื่อๆ บ่ นก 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 นู่น นกนู่น เคน เรียกน้องหน่อย เอาเฮ็ดหยังนั่น ระวังมันทิ่มตัวเองนะ จับนำแหน่ เดี๋ยวมันสิล้ม บายบายหน่อยเร็ว ไหนบายบายไง บายบาย เออ